วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำวิดีโอฉากเขียวนะครับ โดยไม่ต้องใช้ฉากเขียวนะครับ เราสามารถถ่ายรูปตามพื้นที่ต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับ แต่พอเอามาตัดต่อเราก็สามารถทำเป็นคลิปที่เป็นฉากเขียวได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้แอป Capcut นะครับในการทำวิดีโอฉากเขียวนะครับ โดยไม่ต้องใช้ฉากสีเขียว ก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Yasee TV ด้วยนะครับ เราไปทำกันเลยนะครับ
กดที่แอป Capcut นะครับ เริ่มแรกก็เหมือนเดิมนะครับ โปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราได้บันทึกไว้นะครับ ครับผมพอเราได้คลิปวิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ ก็นะครับกดเล่นก็ได้นะครับวิดีโอ คลิปวิดีโอของเรานะครับ ว่าเราต้องการ จะตัดพื้นยังไงนะครับ ทีนี้พอเราได้คลิปมาแล้วนะครับ ก็ให้เรานั้นติ๊กที่ layer ของคลิปวิดีโอนะครับหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ไปที่ลบพื้นหลังนะครับ และที่สำคัญนะครับในการทำคลิปวิดีโอฉากเขียวนะครับ เสื้อที่ใส่ อาจจะต้องไม่ใช่สีเขียวนะครับ เพราะว่าบางทีพอเราใส่เสื้อสีเขียวนั้น เวลาเราไปตัดฉากเขียวนะครับเขาเรียกว่า chroma key อาจจะทำให้เสื้อของเรานั้นหายไปด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผม ได้ใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็จะทำคลิปฉากเขียวให้ดูนะครับ ข้อแนะนำนะครับในการทำคลิปวิดีโอฉากเขียวก็คือพยายามใส่เสื้อที่ไม่มีสีเขียวนะครับ ซึ่ง ในคลิปผม ได้ใส่เสื้อตัวนี้ไว้นะครับ ผมก็เลยลองมาทำนะครับ แต่อาจจะมีปัญหาในช่วงของการทำ chroma key นะครับ ซึ่งการตัด ฉากเขียวด้วย chroma key อาจจะทำให้เสื้อนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับ อาจจะหายไปบางส่วนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำจากที่เป็นฉากห้องธรรมดานะครับ ก็จะเป็นฉากเขียวโดยที่เรานั้นไม่ต้องใช้ฉากเขียวเหมือนที่เห็นด้านหลังของผมนะครับ นี่ก็จะเป็น เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เราจะใช้แอป Capcut นะครับในการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ โอเคนะครับพอเราสังเกตให้ว่าการลบพื้นหลังอยู่ที่ 27% แต่พื้นหลังข้างหลังที่เป็นรูปโปรไฟล์ของผมข้างบนนี้นะครับ เริ่มเป็นสีดำนะครับ พอเราเป็นสีดำก็ให้เราติด ที่ว่างนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ Canvas ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกพื้นหลังนะครับ กดที่เลือกพื้นหลังนะครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายบวกรูปเนี่ยนะครับ เลือกโฟลเดอร์นะครับที่เราได้ทำไว้นะครับ อันนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็จะทำเป็นรูปสีเขียวนะครับโดยแอป PixelLab นะครับ ก็ติ๊กที่รูปนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะไปถ่ายรูปที่เป็นพื้นสีเขียวนะครับ แล้วก็เอามาใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะออกแบบรูปภาพนะครับ ที่เป็นพื้นสีเขียวนะครับ โดยใช้แอป PixelLab ก็ได้นะครับ หรือแอปอื่นก็ได้นะครับ เป็นสีพื้นนะครับ สีเขียวนะครับ พอเราได้พื้นสีเขียวเมื่อที่เห็นนะครับ เราก็ติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ เราก็ลองกดเล่นนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ถอยกลับนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะปรับแต่งนะฟิลเตอร์นะครับ ของคลิปวิดีโอของเราได้ด้วยนะครับ ปรับแก้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราปรับแก้ สามารถที่จะปรับแสงนะครับ เราสามารถปรับได้หมดนะครับ ตรงนี้ความคมชัด ของคลิปวิดีโอเรานะครับ พอเราปรับอะไรเสร็จก็ติ๊กถูกนะครับ เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่เป็นฉากพื้นหลังสีเขียวนะครับ พอเราได้แล้วก็ทำการ Export นะครับ ก็คือการส่งออกที่ ลูกศรตัวนี้นะครับ เราก็จะได้คลิปวิดีโอนะครับที่เป็นฉากสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเทคนิคหนึ่งนะครับ คือ เราสามารถทำคลิปวิดีโอฉากเขียวเหมือนที่เราเห็นนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อฉากสีเขียวหรือว่าพื้นหลังที่เป็นสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันเทคนิคเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆที่ชอบในการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือนะครับ เพื่อที่จะนำไปทำ เป็นคลิปของตัวเองหรือว่าตัดต่อคลิปใช้ในงานต่างๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ โอเคก็กด